สี่ สาม หนึ่ง มาแล้วครับผมไม่ได้ on เมื่อ สิบเอ็ด ชั่วโมงที่ผ่านมาคนนี้มีตัว V ด้วยนะ มีใครเห็นแล้วรู้จักกันบ้างไหมเอ่ยครับ กดไปดูกัน คนนี้นะครับมีชื่อว่าพี่แคทนะครับนะเป็นแฟนพี่โลแปดเนาะสงสัยคนนั้นเขาชอบท่าเปิดตัวตัวนั้นแหละทุกคนนะที่มันเอาเข้ามาใหม่ ชื่อในเกมก็ชื่อว่าแคทนะครับผมส่วนคำบรรยายก็จะทิ้งชื่อ IG เอาไว้เนาะแล้วก็ส่วน clan ที่พี่เขาอยู่เป็นเลเวลสองนะครับนะต่อมามาดูที่การตกแต่งด้านหลังนะครับนะเขาใส่อะไรไว้บ้าง เป็น skin ปืนเลเวลเจ็ดว่ะทุกคนมีทั้งเลเวลเจ็ดแล้วก็ปืนเลเวลแปดนะต่อมามาดูที่ rank นะทุกคนนะ rank โหมดจัดอันดับทั่วไปเขาขึ้นมากี่ซีซั่นนะขึ้นมาสิบเอ็ดซีซั่นนะทุกคนต่อไปโหมด สี่ วี สี่จัดอันดับขึ้นมาที่เดี๋ยวนะเลื่อนไม่ไปอยู่ที่สิบเอ็ดซีซั่นเหมือนกันนะถือว่าสุดยอดมากเฮ้ยรอบนี้มีสีขั้นสูงหรือ Booyah Pass ด้วยทุกคนนะส่วน Booyah Pass เขาเลื่อนไม่หมดเลยว่ะมีแค่อันนี้อันเดียวที่ไม่ได้เลื่อนส่วนสีขั้นสูงบริเวณด้านล่างเขาทันซีซั่นเป็นขั้นจากัวนะทุกคนนะมีเลื่อนบ้างนะก็ถือว่าสุดยอดเลยนะครับนะเป็นสีทองเกือบหมดนะไปต่อไปมาดูที่การกด